สวัสดีครับเพื่อนชาว YouTube และ Facebook ทุกท่านครับ วันนี้ผมอำพร พาเจริญมีรถ L5018SP Special มานำเสนอ1คันครับ ตัวนี้เป็นรถปี 65 นะครับ รถปี 65 นะครับ ไม่ ตัวนี้ไม่246 ชั่วโมงครับ รถสวยมากครับ รถได้ประมาณยังไม่ถึงปีครับ สวยๆเดิมๆเลยครับคันนี้ครับ ราคาไม่แพงครับ ราคาอยู่ที่ 595,000 บาทนะ 595,000 บาทยังต่อรองได้ครับ ส่งฟรีให้ 300 กิโลแรกครับ มีค่าแนะนำให้ 5,000 บาท ท่านใดสนใจก็ โทรมาคุยกันได้ครับ เบอร์โทรก็เบอร์เดิมครับ ร้านบัวสอนออพาเรเตอร์ที่เก่าครับ 0813655997 ครับ 0816055237 ที่นี่ยังมีรถให้เลือกมากกว่า 250 คันครับ ท่านใดมาไม่ได้โอนมัดจำมา 10,000 บาท รถส่งถึงบ้านแล้วค่อยจ่ายเงินครับ ไม่เสียใจแน่นอนคันนี้ครับ ท่านใดได้ไปเหมือนซื้อรถใหม่ในราคามือสองสตาร์ทแล้วลองขับดูครับ 595,000 บาท รถปี 56 ครับตอนออกรถปี 65 ครับโทษที ไวครับ มีผานหน้าแล้วก็ผานหลังนะผานหลังมันอยู่ด้านนู้นใหม่มากครับ เดี๋ยวผมจะถ่ายให้ดูครับ นิ่มดีไม่มีหอนครับคันนี้ครับ รถยังใหม่มากครับคันนี้สีสันเดิมๆทุกประการผมล้างน้ำแล้วออกมาขายเลย โอเคพอทริปนี้แค่นี้ก่อนนะครับ สวัสดีครับ